บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ฝนเพิ่งหยุดไป สดชื่นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ พามาดูดอกไม้ผสมโรยเมล็ดไว้ เต็มเลยเห็นไหมคะ อย่างทีเลยอะ่ะ คือป้าส้มไปรื้อเจอว่ามีเมล็ดเทียนค่ะ ดอกเทียน ป้าส้มมีเมล็ดอยู่ในตู้เย็น เป็นของเก่าเก็บอะเนาะ ก็เลยเอามาโรยแบบ โรยมั่วๆทีไว้ จุดที่มีน้ำอะค่ะ ก็เลยโรยไว้แค่ตรงนี้ ปรากฏว่าโอ้โหสวยมากเลยงามมากเลยเห็นไหมคะ มีสีโอรสกับสีบานเย็น สวยมากๆ สวยมากๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆ สีบานเย็น สีโอรส ดูสิมีแค่สองสีอ้อนี่มีสีแดงอีกอันนึงค่ะ นี่สีแดงด้วย มีสามสี เต็มเลยค่ะ ป้าส้มก็ หว่านมั่วๆไว้เนาะ เพราะว่าเมล็ดมันเหลือก็กลัวเสียของ ก็หว่านทิ้งไว้ค่ะ ต้นอย่างอื่นไม่ขึ้นเลย ไอ้นี่คลุมหมด ก็ให้สวยไปเดี๋ยวเมล็ดแก่เราก็เก็บไว้อีกเนาะ เอาไว้ทำพันธุ์ครั้งต่อไป สวยไหมล่ะ มาทำสวนก็ต้องมีอะไรสวยๆให้เราได้ชื่นชมด้วยเนาะ ไม่ใช่จะปลูกแต่ของกินนะ ของงามๆก็ปลูกด้วย ชมสวนข้างบ้านด้านทิศเหนือเสร็จแล้วเราก็จะเดินเลี้ยวขวา ไปชมสวนหน้าบ้านด้านทิศตะวันออกกันนะคะ ทุกคนค่ะอะโวคาโดงามงาม อะโวคาโดปลูกแบบไม่ได้ดูดำดูดีค่ะ เพราะเมล็ดมาจากบ้านเนาะตั้งแต่ น่าจะปีแรกแล้วแหละ ก็ปลูกแล้วก็ เนี่ยค่ะ เขาอยู่รวมกับ หางนกยูงไทย ปรากฏว่าแตกกิ่งแตกก้านออกมาดูสิ จำได้ว่าปลูกไว้ สองต้นมั้งอะโวคาโดปลูกคู่กันคืออยู่ในหลุมเดียวกันนะคะ ดูสิดูสิอายุ3 ปีนะ งามมากเลย งามมากเลย ทีนี้ป้าส้มต้องมาจัดการแล้วแหละ ให้เขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้เขาก็ต้องมีแย่งอาหารกันบ้างเนาะ นี่มีไอ้นี่อีก ชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ อันนี้ชมพู่มะเหมี่ยวพี่ที่ทำงานให้มาค่ะ เนี่ย ต้นกำลังงามแต่ว่า ก็ เบญจรงค์ห้าสีนี่ก็ไปเรื่อยเลย เดี๋ยวป้าส้มต้องมาจัดการค่ะ ส่วนอันนี้เป็นโกสนของลุงขวัญแตะต้องไม่ได้ค่ะ โกสนลุงขวัญลุงขวัญชอบ ก็ต้องปล่อยไว้ให้เขาดูแลค่ะ ดูสิ ต้นนี้เป็นอะไรตายก็ไม่รู้ ความรกนี่แบบว่าหน้าฝนนี่รกจัดรกมาก ดูสิคะ ก็ถ้าเอาชนะไม่ได้ก็ต้องปล่อยเขาเนาะ ตอนนี้อัญชันป้าส้มขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่นค่ะ เพราะว่าข้างล่างป้าส้มไม่ให้เขาอยู่ <laughs> เขางอนหนีขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่นแล้ว เฮ้ยอ่ะขึ้นไปก็ขึ้นไปค่ะ เพราะว่าข้างล่างมันรกเนาะ ก็เวลาจะเก็บก็ค่อยเก็บให้เขาอยู่ตรงนี้แหละ แอบเกาะต้นไม้ลุงขวัญไว้ แปรงล้างขวด อย่าบอกลุงขวัญนะคะ ให้แอบเกาะกับแปรงล้างขวดไว้อย่างนี้ล่ะค่ะ